คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส เรื่องที่สองครับคนเฉียดตายเป็นเรื่องที่พี่ที่รู้จักกันเนี่ยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในสมัยเด็กที่เขาเคยเจอเหตุการณ์นี้มาเมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะสี่สิบปีที่แล้ว
เออ คนเฉียดตายเป็นยังไงเรื่องนี้
ก็คือพี่คนนี้ขอสมมุตินามว่าชื่อพี่สวยละกัน
ครับ
นะคะ คือพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วอ่ะเขาเคยเฉียดตายมา
อืม
ก็คือเอ่อช่วงนั้นเขาอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบอะค่ะ
ครับ
เขาอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
อืม
แล้วคุณพ่อเขาก็เคยเกริ่นกับคุณแม่แล้วก็คุณยายเขาว่า
อืม
เดี๋ยวจะให้อ่าช่วงปิดเทอมใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางพี่สวยอะเขาลงมาที่จังหวัดสมุทรปราการ
อืม
คือมาอยู่กับเขา แล้วก็ดีไม่ดีเขาอาจจะให้พี่สวยเข้าโรงเรียนทางนั้นเลยแถวแถวบ้าน
อืม
นะคะ พอถึงเวลาคุณพ่อเขาก็ไปรับพี่สวยกับคุณแม่มา
ครับ
ค่ะ กลับมาถึงที่สมุทรปราการนะคะ ที่บ้านของคุณพ่อก็ช่วงประมาณสองทุ่มสามทุ่มกว่าๆ
อืม
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปสี่สิบปีที่แล้วอะมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันว่ามันไม่มีตึกรามบ้านช่องเหมือนทุกวันนี้
ครับ
ค่ะ มันก็จะเป็นทางเปลี่ยวๆนะคะ
อืม
พอถึงคืนแรกก็เก็บข้าวของนอนไม่มีอะไร
อืม
พอเช้ามา เช้ามาวันแรกก็คืออ่าคุณแม่เขาก็ตื่นเช้ามาปกติเพื่อมาทำกับข้าวให้ทางคุณพ่อแล้วก็พี่สวยทาน
ครับ
ในช่วงทำกับข้าวเสร็จเนี่ยคุณพ่อเขาก็ทานเสร็จแหละเหลือพี่สวยยังไม่ลงมาจากห้อง
อืม
คุณแม่เขาก็ขึ้นไปตามบอกสวยทำไมไม่ลงมากินข้าวลูก พี่สวยก็บอกว่าหนูยังไม่หิวเลยแม่หนูของเล่นก่อนนะ
อืม อืม
อ่าแม่เขาก็เห็นว่าลูกอยากเล่น ก็เลยให้ลูกเล่นไป ตกบ่าย ตกตอนเที่ยง ก็ยังไม่มากินข้าวอีก
อืม
แม่เขาก็ตามอีกทีหนึ่ง พี่สวยก็บอกว่ายังไม่หิว
ครับ
อ่า ตอนเย็นก็ไปตามอีก พี่สวยก็บอกยังไม่หิวอีก
อืม
จนวันที่สอง วันที่สอง ตอนเช้ากลางวันเย็นก็เหมือนเดิม
อืม
พี่สวยออกมาเล่น อ่า ออกมาเล่นข้างนอกบ้าน แม่เขาก็ตามตลอดสามเวลา เขาก็ยังไม่หิว จนแม่พี่สวยถามว่า
ครับ
ทำไมถึงไม่อยากกินข้าว ทำไมถึงไม่หิว พี่สวยเขาก็บอกว่าก็หนูไม่หิวอ่ะแม่
อืม
อืม คือหนูไม่หิวข้าวเลย ซึ่งแม่พี่สวยก็เห็นแล้วว่ามันผิดปกตินะ
อืมอืม
อืม คือทำไมไม่กินข้าวสองวันอะด้วยความเป็นเด็กอะแรงแรงมันน่าจะหมดลงไหมอะไม่น่าจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนวันที่สามตอนเช้าก็เลยคุยกับคุณพ่อของพี่สวยว่าลูกเราดูแปลกๆไปนะ
อืม
ปกติอะพี่สวยจะกินข้าวตรงเวลา
ครับ
แต่เนี้ยตั้งแต่มาที่เนี้ยสองวันแล้วไม่กินข้าวเลย
อืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า แปลกที่แล้วจะไม่กินข้าว
ครับ
อย่างมากแปลกที่ก็ต้องนอนไม่หลับ
อืม
อืมก็เลยคุยกันกับคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายเขาลางานแล้วเราแล้วเขาจะพาไปหา
ครับ
หมอคนหนึ่งที่คนแถวเนี้ยเขานับถือ
อืม อืม
ค่ะ พอตกบ่ายคุณพ่อเขาก็ลางานมาแล้วก็พาคุณแม่เขาไปหาหมอคนนี้ค่ะก็ตามคิวกันไป
ครับ
พอถึงคิวของคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยคุณแม่เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้คุณหมอคนนี้ฟัง
อืม
หมอเขาก็บอกว่าอีหนูคนเนี้ยมันไม่ใช่เด็กพื้นที่นี้ใช่ไหม
อืม
คุณแม่เขาก็บอกว่าใช่ แล้ววันที่อีหนูคนเนี้ยมาถึงเนี่ย ประมาณสามทุ่มกว่าใช่ไหม
ครับครับ
คุณพ่อเขาก็บอกว่าใช่ เขาบอกนั่นแหละ ทางที่เองพามา
อืม
ตรงนั้นน่ะมันเคยมีคนตาย
อืม
แล้วก่อนตายอ่ะเขาหิว
ครับ
ตอนเนี้ยเขามาแฝงร่างลูกๆเขามาแฝงร่างอีหนูอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำพิธี
อ่า
ให้ไปเตรียมมานะภายในวันนี้ เขาก็บอกของทั้งหมดมาเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่พี่สวยไปเตรียมมาทำพิธี พอถึงเวลาคุณพ่อคุณแม่เขาก็กลับมาพร้อมกับของที่หมอเขาสั่งให้เตรียมอะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำพิธีให้
ครับ
คุณหมอทำพิธีเสร็จ หมอก็บอกว่าจริงๆแล้วอีหนูคนเนี้ย จริงๆอ่ะ เขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่รอดได้ถึงจนทุกวันนี้นะ
อืม
อืมคุณหมอเขาอ่าหมอเขาก็บอกว่า พรุ่งนี้เช้าอ่ะ ให้ลองไปถาม
อืม
ว่า ลูกหิวไหม
ครับ
ถ้าลูกตอบว่าหิว อีหนูรอด แต่ถ้าตอบว่าไม่หิว
อืม
ให้เองสองคนทำใจได้เลย
อืม
เออ แล้วคราวนี้ หมอเขาก็ถามว่าอ่าพอนึกเหตุการณ์ออกไหม ว่ามีครั้งไหนบ้างที่อีหนูเกือบตายหรือตายไปแล้ว
อืม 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 อืมอืม
อ่าเพราะว่าหมอหมอเขาก็บอกได้ค่ะว่าจริงๆเขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่รอดจนคุณแม่เขานึกไปอะค่ะ
ครับ ครับ
จนพี่สวยเกิดครั้งแรกตั้งแต่คลอด
อ่า
ซึ่ง วันที่พี่สวยคลอดคลอดออกมาพี่สวยตัวเขียวปากม่วง
อ่า อ่า
คือไม่รอดแล้วอะค่ะ
ครับ
จนคุณพ่อเขาอะไปเอาน้ำมนต์วัดวัดหนึ่งมา แล้วเขาก็ทำพิธีแล้วก็พูดว่าถ้าเกิดว่าตั้งแต่ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นพ่อลูกกัน
อืม
ขอให้ฟื้น
อืม
แล้วเขาก็พรมน้ำมนต์ไป หลังจากนั้นผ่านไปไม่เท่าไหร่อะค่ะพี่สวยก็ร้องไห้
ครับ
อูแวอูแวขึ้นมาเลยตั้งแต่นั้นพี่สวยก็เลยรอด
อ่า อื
จนกระทั่งห้าขวบ
มอืม
ห้าขวบก็เฉียดตายอีกรอบนึง
ครับ
ก็คือวันนั้นไปเล่นกับพี่สาวใต้ต้นไม้ใหญ่
อืม
ซึ่งต้นนั้นน่ะมีศาลอยู่แล้วคุณลุงของเขาอะค่ะจะขึ้นไปตัดต้นไม้ต้นนั้นที่พี่สวยกับพี่สาวเขาว่านั่งเล่นอยู่
ครับ
ตัดไปตัดมา มีดที่ใช้ตัดกิ่งไม้อะหล่น
อืม
หล่นใส่กลางหัวพี่สวยอย่างจังเลย
อืม
อืมพี่สวยบอกว่า คือด้วยความที่ว่าเด็กต่างจังหวัดสมัยนั้นน่ะโรงพยาบาลมันก็ไกล
ครับ
เขาก็เลยรับรักษาตามอัธยภาพอะค่ะ
อืม
คือรักษาตามเท่าเท่าที่ที่มีที่รู้
อืม
เขาบอกว่าอืมพี่สวยเขาบอกว่าคือเลือดออกค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
แผลก็ไม่ได้เย็บ แต่ดีที่เขาอะรอดมาได้ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งที่เจ็บก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
อืมอืม ครับครับ
อืมนั่นแหละคือเหตุการณ์เฉียดตายของพี่สวย
อืมเหมือนกับเคยตายมาแล้ว
ใช่เคยตายมาแล้ว
ตายมาแล้วแล้วก็เหมือนกับฟื้นจากแรงอธิษฐานของพ่อ
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่ามันก็เหมือนกับ โกงความตายมาแล้วเขาพยายามจะมาเอา
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ถูกป่ะเพราะ
ใช่ค่ะ
บางบางความเชื่อก็จะบอกว่าเนี่ยคนคนเนี้ยหมดอายุขัยละแต่มันจะมีบางอย่างคือเหมือนกับเป็นความผิดพลาดอะทำให้มันผ่านพ้นเฉียดความตายมาได้หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีมีบางอย่างเกิดขึ้นเช่นคนคนนั้นมองเห็นผีหรือคนคนนั้นก็จะมีมีอาการคล้ายๆอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เพื่อที่เหมือนกับเขาจะมาเอาคืนอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ทุกวันนี้พี่สวยเขาใส่ผ้าตลอดเขาไม่กล้าถอด
เออ อืม อืม
อืมบ้านเขาที่เขาอยู่ทุกวันนี้เขาก็รู้ว่ามีคนมาอยู่ด้วยนะ
ครับ
แต่เขาไม่เห็น
อืม
อืม
เรื่องพวกนี้พูดยากเนาะ อืมมันมันพูดยากว่ามันมันมันจะไปจบลงยังไงหรือมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้หรือมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้มันคาดเดาเหตุการณ์ได้ยากมาก
ยากยากมากค่ะพี่แจ๊ค มากค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่ ผมว่ามันอยู่ที่ที่ดวงของใครของมัน
ใช่
เออแต่ทุกถึงที่สุดแล้วอะทุกคนหนีความตายไม่พ้น
ใช่ค่ะ
อืมโอเคครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณหนูแว่นครับขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังนะคุณหนูแว่นนะ
ค่ะ ค่ะเรื่องอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่พี่แจ๊คขออนุญาตได้ไหม
ครับครับ
ขออนุญาตอัปเดตเรื่องเพื่อนบ้านนรก
อืม อืม
ก็คือตอนนี้ที่ที่ไปดูเรื่องของย้อนรอยเรื่องเล่าอะค่ะ
อืม อืม
มีคนเขาอยากทราบว่าตอนนี้บ้านของคุณสองเป็นยังไง
อืม
ตอนนี้บ้านของคุณสองเขาดีขึ้น
อืม
คุณสองเขาดูสดใสขึ้น
อืม
อืมก็คือเท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้บ้านคุณสอง
น่าจะคลี่คลาย
ใช่มันกำลังมันคลี่คลายมันคลี่คลายไปได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออเออ อืม
อืมคือไม่ต้องเป็นห่วงกันแล้วนะคะ
ครับอ่ะก็ขอให้มันมันดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนก็แล้วกันนะ
แหม ค่ะ
โอเคครับคุณหนูแว่นขอบคุณมากๆเลยนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันนะคะขนมจีนอร่อยเนาะ
โอ้ยอร่อยมากเลย อิ่ม
อิ่ม
<laughs> เออนะขอบคุณมากคุณหนูแว่น
<laughs> ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส